ใครที่น้ำตาลในเลือดสูงอยู่ทำอย่างไรไม่ลงสักทีต้องห้ามพลาดคลิปนี้เลยครับวันนี้หมอหมีจะมาแนะนำทำสามอย่างนี้ทุกเช้าน้ำตาลในเลือดดีขึ้นไวมากนะครับอ่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับในปัจจุบันนะครับพบว่าคนเป็นโรคเบาหวานหรือว่าน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับและส่วนใหญ่เลยนะครับคุมน้ำตาลได้ไม่ดีครับปล่อยให้น้ำตาลสูงเป็นเวลานานๆซึ่งจะส่งผลเลยครับทำให้ตาบอดได้ทำให้ไตเสื่อมไตพังบางคนเนี่ยต้องฟอกไตเลยทีเดียวนะครับดังนั้นในคลิปนี้ครับหมอหมีเลยจะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆครับเป็นวิธีง่ายๆครับทำกันได้ทุกคนเลยครับสามข้อเท่านั้นครับทำไปเรื่อยๆครับทำทุกเช้านะครับไปเรื่อยๆผ่านไปเดือนสองเดือนรับรองเลยว่าไปตรวจเลือดอีกทีนะครับน้ำตาลในเลือดจะดีขึ้นไวมากๆเลยครับถ้าอยากรู้กันแล้วว่ามีเคล็ดลับเทคนิคอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยครับกาแฟหมอหมีกาแฟเพื่อสุขภาพไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานและคอเลสเตอรอลหอมกลมกล่อมอร่อยหนึ่งกล่องมีสิบซองสนใจคลิกตะกร้าด้านล่างหรือในคอมเมนต์ได้เลยครับข้อที่หนึ่งดื่มน้ำเปล่าสี่แก้วตอนเช้านะครับข้อนี้สำคัญเลยนะครับใครที่อยากลดระดับน้ำตาลในเลือดลงนะครับแนะนำว่าให้ดื่มน้ำเปล่าตอนเช้าอย่างน้อยสี่แก้วขึ้นไปเลยนะครับวิธีง่ายๆครับตื่นเช้ามาจะแปรงฟันหรือว่ายังไม่แปรงฟันก็ได้นะครับดื่มน้ำเปล่าไปเลยครับสองแก้วครับอ่าแบบนี้เนี่ยจะทำให้ร่างกายสดชื่นมากขึ้นจากนั้นนะครับรับประทานอาหารเช้าเสร็จแล้วดื่มน้ำตามนะครับมันเป็นน้ำเปล่าอีกสักสองแก้วนะครับจะรวมเป็นสี่แก้วซึ่งเวลาเราดื่มน้ำเปล่าลงไปสี่แก้วเนี่ยนะครับจะส่งผลทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสดชื่นการทำงานต่างๆในร่างกายไม่ว่าจะเป็นระบบไหลเวียนโลหิตระบบเผาผลาญต่างๆเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเพราะว่าในตอนกลางคืนเราไม่ได้ดื่มน้ำไม่ได้ดื่มอะไรมาเลยแบบนี้นะครับก็จะทำให้ร่างกายของเราเผาผลาญน้ำตาลได้ดีมากขึ้นและแนะนำว่าต้องเป็นน้ำเปล่าด้วยนะครับไม่เอาน้ำผลไม้หรือว่าน้ำอะไรหวานๆนะครับเพราะว่าถ้าน้ำหวานๆเนี่ยจะส่งผลทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นได้ดังนั้นเนี่ยแนะนำเลยครับใครที่เป็นเบาหวานอยู่หรือว่าน้ำตาลในเลือดสูงอยู่นะครับลองทำตามนี้ดูครับดื่มน้ำเปล่าสี่แก้วตอนเช้ารับรองเลยว่าน้ำตาลในเลือดจะดีขึ้นครับข้อที่สองลดแป้งลดน้ำตาลลงนะครับข้อนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับมื้อเช้าเนี่ยเป็นมื้อสำคัญเลยนะครับถ้าคุณรับประทานของหวานตั้งแต่เช้านะครับน้ำตาลในเลือดจะพุ่งกระฉูดตั้งแต่เช้าอันนี้ไม่ดีเลยครับน้ำตาลปัจจุบันน้ำตาลสะสมไม่ลงแน่นอนดังนั้นเนี่ยแนะนำครับว่าของหวานหลีกเลี่ยงเลยครับใครที่กินคุกกี้กินเค้กนะครับตอนเช้าอะไรแบบนี้อันนี้พยายามลดลงเลยนะครับและสำหรับใครที่รับประทานข้าวแม้ว่าข้าวเนี่ยมันจะไม่หวานนะครับแต่มันเป็นแป้งครับถ้าเรารับประทานเข้าไปเยอะๆนะครับร่างกายจะย่อยกลายเป็นน้ำตาลเช่นกันก็จะดูดซึมเข้ากระแสเลือดน้ำตาลในเลือดก็จะสูงนะครับดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าสำหรับใครที่น้ำตาลในเลือดสูงอยู่พยายามลดนะครับลดปริมาณแป้งลดปริมาณน้ำตาลลงนะครับและข้าวเนี่ยแนะนำว่าเป็นข้าวกล้องจะดีที่สุดเลยครับข้าวกล้องจะมีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำนะครับต่ำกว่าข้าวขาวเนี่ยประมาณสองเท่าเลยทีเดียวครับเมื่อเรารับประทานข้าวกล้องลงไปร่างกายจะค่อยๆย่อยนะครับค่อยๆดูดซึมน้ำตาลในเลือดมันจะไม่พุ่งกระฉูดแบบนี้ นะครับถ้าข้าวขาวเนี่ยมันจะพุ่งอย่างนี้เลยข้าวเหนียวก็พุ่งอย่างนี้นะครับแต่ถ้าข้าวกล้องเนี่ยมันจะไปอย่างนี้มันจะค่อยๆอย่างนี้แล้วมันก็จะอยู่รับเรียบแบบนี้นะครับจะส่งผลดีต่อน้ำตาลในเลือดของเรานะครับดังนั้นเนี่ยแนะนำครับว่าถ้าใครชื่นชอบรับประทานข้าวไม่ว่าจะเป็นมื้อไหนๆนะครับก็ควรรับประทานเป็นข้าวกล้องนะครับแล้วก็ข้าวกล้องเนี่ยทำให้เราอิ่มนานอีกด้วยก็จะทำให้เราไม่รับประทานจุกจิกครับน้ำตาลในเลือดก็จะลดลงด้วยครับข้อที่สามรับประทานผักทุกเช้านะครับข้อนี้สำคัญเลยครับนอกจากลดแป้งลดน้ำตาลแล้วเนี่ยถ้าอยากลดระดับน้ำตาลลงนะครับแนะนำว่าให้รับประทานเป็นพวกที่มีกากใยอาหารเยอะๆครับโดยเฉพาะพวกผักใบเขียวครับอ่าไม่ว่าจะเป็นพวกคะน้าผักบุ้งตำลึงนะครับพวกนี้เนี่ยใยอาหารจะสูงมากๆเลยครับการที่เรารับประทานผักในมื้อเช้านะครับนอกจากทำให้เราอิ่มท้องนานแล้วด้วยเนี่ยยังช่วยลดการดูดซึมนะครับพวกน้ำตาลแล้วก็ไขมันเข้าสู่ร่างกายได้อีกด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้ารับประทานตอนเช้ามันก็จะลดการดูดซึมยาวๆนะครับตอนเที่ยงก็ได้อีกตอนบ่ายได้อีกนะครับก็จะช่วยให้น้ำตาลในเลือดของเราเนี่ยลดลงลดลงเรื่อยๆครับดังนั้นลองนำไปทำกันดูนะครับสรุปนะครับทำสามอย่างนี้ทุกเช้าน้ำตาลในเลือดดีขึ้นไวมากว่ามีอะไรบ้างนะครับข้อที่หนึ่งครับดื่มน้ำเปล่าสี่แก้วตอนเช้าโดยการแบ่งเป็นสอง สองนะครับโดยตอนแรกที่เราตื่นเช้ามาเนี่ยดื่มไปเลยสองแก้วครับและรับประทานอีกสองแก้วตอนหลังรับประทานอาหารเช้านะครับก็จะช่วยให้ร่างกายสดชื่นนะครับเร่งระบบเผาผลาญในร่างกายของเราน้ำตาลในเลือดก็จะดีขึ้นครับต่อมานะครับข้อที่สองนะครับให้ลดแป้งลดน้ำตาลลงครับหลีกเลี่ยงพวกขนมต่างๆในช่วงเช้าเลยนะครับนะคุกกี้โดนัทบราวนี่อันนี้ไม่เอาเลยครับแล้วก็ใครที่รับประทานข้าวแนะนำว่าให้เปลี่ยนข้าวขาวเป็นข้าวกล้องเลยนะครับเพราะว่าข้าวกล้องเนี่ยมีค่าดัชนีน้ำตาลที่ต่ำกว่าข้าวขาวถึงสองเท่าเลยครับก็จะทำให้ร่างกายดูดซึมน้ำตาลน้อยกว่าข้าวขาวนะครับก็จะช่วยให้น้ำตาลในเลือดดีขึ้นได้ต่อมาข้อที่สามนะครับให้รับประทานผักในมื้อเช้าครับโดยผักเนี่ยควรเป็นผักใบนะครับไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งผักกาดผักคะน้าได้หมดเลยนะครับบรอกโคลีก็ได้หน่อไม้ฝรั่งก็ได้พวกนี้เนี่ยจะมีกากใยอาหารที่สูงครับนอกจากทำให้เราอิ่มนานแล้วไม่กินจุกจิกแล้วเนี่ยนะครับยังช่วยลดการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดของเราด้วยนะครับดังนั้นใครที่เป็นเบาหวานอยู่น้ำตาลในเลือดสูงอยู่นะครับลองนำสามเทคนิคนี้ไปทำกันทุกเช้าครับรับรองเลยว่าน้ำตาลในเลือดจะดีขึ้นทั้งน้ำตาลปัจจุบันและก็น้ำตาลสะสมเลยครับและสำหรับใครที่รักสุขภาพและชอบอ่านหนังสือหมอแนะนำหนังสือเล่มนี้เลยครับหนังสือเมาส์กับหมอหมีสุขภาพดีได้ด้วยตัวคุณนะครับหมอเขียนเองทั้งเล่มเลยนะครับหมอจะแนะนำเรื่องการรับประทานอาหารการควบคุมน้ำตาลการควบคุมไขมันครบทุกเรื่องเลยครับดังนั้นถ้าใครสนใจนะครับสามารถคลิกตะกร้าด้านล่างหรือว่าดูรายละเอียดได้ในคอมเมนต์เลยครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้หมอลงคลิปทุกวันเลยครับทั้งคลิปยาวคลิปสั้นนะครับดังนั้นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบเรื่องสุขภาพกดติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยไว้ได้เลยครับจะได้ไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนะครับแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย